เวทีคู่รักนักล่าฝันในคืนนี้จะจบลงด้วยรอยยิ้มและความสุขอย่างแน่นอนจากเขาคู่นี้นะครับ
ครับผม
Bright V5 และ Nest V7 ครับ
เปลี่ยนผม
และแล้วก็ได้ออกมาคู่กัน
อยากจะถามไบรท์นิดนึงว่า ปกติแล้วเนี่ยคู่นี้เป็นเพื่อนสนิทกัน คู่หนึ่งในบ้าน AF อยู่แล้วเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็จะเห็นอยู่ใกล้ชิดกันมากนะครับก่อนนอนก็ต้อง bye bye กันทุกคืน
โอ้
แล้วก็ พอในช่วงกลางวันก็จะส่งโน้ตกันทุกวัน
ในระหว่างที่คุณอาพูดเนี่ยผมได้ยินเสียงแบบโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยด้วยอ่ะ
โอ้ย
อุดนะ
เขาเห็นกันหมดแล้วนะครับ
แค่ไม่เหม็นเหรอ
ไม่ใช่ว่าพูดคนเดียวทีนี้วันนี้ปาไม่ได้พูดเป็นลางเลยนะ
อย่าบ้าง
สมมติว่าน้องไบรท์เนี่ย เกิดโชคร้ายจะต้องออกจากบ้าน AF คืนนี้ น้องไบรท์คิดว่า จะบอกอะไรกับน้องเนสไหมก่อนไป
ก็
สมมตินี่เรื่องสมมติครับ
อ๋อครับก็อยากบอกเนสว่าแบบ ก็มีโอกาสได้อยู่ต่อก็ สู้ๆพยายาม ตั้งใจเรียนพยายามทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดแทนคนออก
ถ้าจะซูมขนาดนั้น
แทนไบรท์หรือว่าเพื่อไบรท์
โอเค
เอาเนสบ้างดีกว่า ถ้าเป็นเราล่ะครับ
ถ้ากลับกัน
ถ้ากลับกันที่เราจะต้องออก อยากจะบอกอะไรกับไบรท์ไหมครับ
ป้ายสวยอ่ะ
มาก
ไบร์ทเขาเก่งอยู่แล้วอะค่ะ ก็แค่ให้เขาแบบตั้งใจเรียนมากขึ้นดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองตาไบร์ทสิมามองตาผมทำไมล่ะ
ให้ดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
มองตาไบร์ทสิ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ
การพบกันของคนสองคนจะเป็นโชคชะตา หรือเป็นพรหมลิขิตเขาคู่นี้มีคำตอบครับเนส V7 และไบรท์ V5 ครับ
เชิญติดตามชมครับ
มันตดไอพี่ไอมันตดใหม่อีก ไอพี่ตด
โอ้โหมีเสียงด้วย
ไปขับเองปะ
จะไปไหนนะครับ
ไปขับรถไม่เป็น
กลับบ้านผ่านทางหรือเปล่าคะ
ขึ้นรถมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยดูตอนขับรถออกไปดิเนี่ยดูเลยคนอ้วนขับ
โอ้ยตอนเนี้ย
แต่มันก็ไม่ค่อย
หน้าใกล้ขนาดนี้
แต่มันก็ไม่ค่อยดำนะ
ทำไมเราถึงรู้สึกใจเต้นแรงอย่างนี้นะ
แววตาที่เธอมองมา
ดูดิหน้ามันก็ยังดำๆอ่ะ
ทำให้เราใจสั่น หรือนี่คือ โชคชะตา ที่พาเรามาเจอกัน
หายเหม็นยัง
เฮ้ยนิดนึงอ่ะ เสียดาย
ยังไม่หายไปสักทีวะ ก็พี่สนเรื่อยๆ มันจะหายได้ไงวะ
จริงเหรอวะ ดีไม่จับผิด โอ้เขาซูมได้เห็นเลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยฟินเลย
อายที่ร้องเพี้ยน
ไบรท์ V5 และเนส V7 นะครับ ทั้งน่ารักทั้งน่าอิจฉาเลยทีเดียวเชิญพี่ปังครับ
อะไร
อิจฉานะ
โอ้
ดูคุณน็อตแบบ คุณน็อต
โอ้ยไม่กรีดนานยังอ่ะ
โอ้โห กรี๊ดนานมากเลยอะ
ถ้าไม่บอกอะไรเลยเนี่ยพี่ก็จะคิดว่าเป็นคู่รักกันจริงๆนะครับ ไบรท์เนี่ยเพลงนี้ร้องได้ดีมากนะครับ แต่ถ้าจะติสักนิดหนึ่งก็มีหน่อยหนึ่งก็คือว่าถ้าแข็งแรงกว่านี้นะครับเราก็ จะสู้น้องเนสได้แต่ลึกๆในใจเราอาจจะหลบ ให้น้องเนสเขาเท่กว่าสักนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ ก็เป็นไปได้นะครับน้องไบรท์ทำได้ดีมากส่วนน้องเนสเนี่ย ดีที่สุดเลยครับเพลงนี้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ
เนทออกมาเสียงคมอ่ะ
เทคนิคการร้องนะครับหรือว่าการ project เสียงต่างๆ
เนทร้องเสียงคม
dynamic ฟังได้ดีมากๆถือว่าเป็น อีกโชว์หนึ่งที่น่าดูที่สุดนะครับแต่มีอยู่นิดนึงพี่ชอบนะที่ทั้งคู่เนี่ยนะครับ ตอนอยู่ในบ้านก่อนนอนก็ bye bye กันทุกคืน พี่แนะนำว่าต่อไปนี้นะครับเราหาอะไรทำก่อนนอนดีกว่านะครับ
คืออะไรวะที่ไม่เข้าใจ
พี่จะแนะนำว่าก่อนนอนเราควรนั่งครับ
ฮะ เนี่ยคืออะไรอ่ะ
เอา
เพราะว่าถ้าเราไม่นั่งก่อนนอนหัวเราจะฟาดไปกับเตียงนะครับ
เป็นยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
คุณผู้ชมทางบ้านนะครับคืนนี้ก็ขอให้หลับฝันดีแล้วก็หลังจากโชว์นี้แล้วก่อนนอนก็อย่าลืมนั่งนะครับโชคดีครับ
ไม่เข้าใจ ก่อนนอนเราต้อง โอเคโอเค
ขอบคุณครับเชิญคุณแม่ครับ
เขาจะเล่นมุกอย่างนี้
สวัสดี สวัสดีครับเนสกับไบรท์นะครับคู่นี้เป็นคู่ที่พี่รอคอยนะครับเป็นคู่พระคู่นาง ก็ ทั้งคู่ทำได้เรื่องของอารมณ์นะครับก็ ทำได้ดีมากๆนะครับการแสดงทำได้ดีดูแล้วโลกนี้เป็นสีชมพูจริงๆนะครับ ดูแล้วเชื่อเลย เนสพี่ว่าเพลงนี้เนี่ยมีเราร้องเพี้ยนอยู่นิดนึงนะฮะโดยเฉพาะตอนที่โดนไบรท์ก่อนนี่เพี้ยนมากเลย มันจะออกไปทางเพี้ยนสูงไม่รู้ว่า <laughs> เพลงยากหรือว่าตื่นเต้นที่ร้องกับไบรท์นะครับ อันนี้ก็ลองไปดูเทปดูนะฮะก็ส่วนไบรท์ก็เพลงนี้ร้องได้ดีกว่าเพลงที่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังใจนะครับ
เก็บทุกเม็ดโดนทุกดอก
feel มากๆเลยเพลงนี้ feel มากคือทั้งที่บางคำไม่ต้องเน้นมากแต่ก็เน้นซะเหลือเกินนะครับก็เป็นการแสดงที่ดีครับดูแล้วยิ้มไปด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ
พอยิ้มแล้วเอ็นมันขึ้นตรงเนี้ยทำไมวะ
คุณทาทาครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ น่ารักจังเลยโชว์เนี้ยดูแล้วทุกโชว์ดูมันมีหลายมุมมองมีหลายความคิดเกี่ยวกับความรักนะคะแต่ทุกโชว์ทำให้พี่ยิ้มและนี่ก็คืออีกโชว์หนึ่งที่พี่ก็ยิ้มมากเช่นเดียวกันเพราะพี่ว่าน่ารักจริงๆบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นจากข้างในเนาะ เราไม่รู้เหมือนกัน
โดนทุก
บางที
ทุก
คน
เวลาเราทำอะไรจากข้างใน
คนเลย คอมเมนต์ยันพิธีกร
เนี่ย มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉา
ไอ้บายโดน
มันจะทำให้คนอื่นรู้สึกทรมาน แต่ไม่เป็นไรพี่รักเนส พี่ทนได้ แต่พี่ต้องชมเนสก่อนนะคะ น้องเนสเนี่ย ที่ผ่านมาไม่รู้กี่อาทิตย์น้องเนสทำให้เราได้เห็นเกี่ยวกับความพัฒนาของน้องเนสอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะร้องเพลงเป็นป๊อปเป็นเซ็กซี่เป็นในหลายๆอย่างแต่วันนี้ที่น้องเนสทำให้พี่เห็นนะคะและพี่เชื่อว่าหลายๆคนเห็นคือแม้แต่จะต้องไปร้องคู่กับใครก็ตามน้องเนสก็เป็นคนที่ร้องคู่กับเขาได้ดีและมันสำคัญ นี่หนูเก่งค่ะหนูเก่งมาก เพลงนี้นะคะถึงแม้ว่าประสานเนี่ยจะเพี้ยนกันไปหน่อย ก็พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเพราะอะไรพี่ไม่อยากพูดถึง <laughs> ไม่ชงไงโอเคป่ะ แต่ไบร์ทคะ เพลงนี้ไบร์ทร้องเพราะจัง
ทำไมเอ็นขึ้นหัววะเอ็นขึ้นตา
พี่จะบอกว่าถ้าไบร์ทกอดพี่พี่จะไม่ร้องเพี้ยนเลย แต่พี่อยากร้องคู่กับเนสมากกว่า ไม่หรอกคุณเล่นน่ารักค่ะไบร์ทร้องเพลงนี้ดีมากมันอาจจะเป็นเพลงของน้องไบร์ทก็ได้
พี่ทาทาสวยเลย
น่ารักภูมิใจมากและก่อนที่จะจบวันนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป้าแจ๋วนะคะ
ไม่เข้าบ้านเลยพี่ทาทา
จริงๆ
เป็นผู้กำกับบททั้ง6เรื่องเลยนะครับ
ป้าแจ๋ว I love you so much แล้วก็วันนี้โชว์ทั้งหมดน่ารัก แบบนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีป้าแจ๋วขอเสียงปรบมือให้ป้าแจ๋วหน่อยค่ะ
น้องพ่อเห็นไหม
แต่ว่าน่ารักอ่ะ
หน้าเหมือนพ่อไปเน็ต
นี่ก็คือ Bright V5 และ Nest V7 ครับ อย่าลืมนะครับว่าเรา เหลืออีกเพียง6ชีวิตเท่านั้นเองถ้าท่านชอบใครรักใครก็กรุณาโหวตให้เขาด้วยไม่ฉะนั้นเขาจะ